สวัสดีตอนเก้าโมงเช้ากันทุกคน ใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย บอกเลยว่าชิ้นนี้เนี่ยน้องๆหลายๆคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะมันง่ายแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ ทุกคนน่าจะดูออกว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมล่ะ ถูกต้องนั่นก็คือน้องกระเป๋าแมงมุมนั่นเองนะคะน้องๆเอาไว้ใส่วันฮาโลวีนได้เลย เพราะมันจะเป็นขาแมงมุมที่มันจะออกมาด้านข้างของเรานั่นเอง และก็แจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ จริงๆพี่แป้งชมได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่พอดีว่าของมันหมดช้าแล้วก็ยังเหลือเยอะมากๆพี่แป้งชมเลยมาสอนตอนที่น้องตื่นแทนละกัน บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะใส่กับอวตารตัวไหนก็เท่มากๆเลยข่าว map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะน้องๆคนไหนบัญชี Roblox อายุไม่ถึง สิบสาม ไม่สามารถเข้าไปเล่นแบบนี้ได้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนอายุก่อนนะคะ ทุกคนไม่งั้นก็จะอดของฟรีชิ้นนี้นะและหลายคนน่าจะเคยเล่นแบบนี้กันแล้วเนอะและครั้งนี้นะคะ จะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะต้องส่งกล่องของขวัญทั้งหมด ห้าร้อย กล่องใช่ไหมคะ คือการที่เราต้องต้องสะสม ห้าร้อย กล่องค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องสะสมกล่องของขวัญให้ได้ หนึ่งพัน กล่องค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะเอาให้เพื่อนหรือเพื่อนเอาให้เรานั่นเอง แต่แต่แต่เขาจะไม่นับ point ครั้งที่แล้วนะคะน้องๆจะต้องเริ่มศูนย์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ และการได้ point ของขวัญนี้ให้น้องๆกดรูปสมบัติด้านขวามือนะคะน้องๆน้องๆจะเห็นว่าเราสามารถมาเช็คอินประจำวันได้นะคะ หรือว่าเราเนี่ยสามารถรับตามเวลาได้นั่นเอง จะได้ให้เดินตามพี่แป้งมาได้เลยเข้ามาในต้นไม้ตรงนี้แล้วกด E นะคะน้องๆก็จะได้กล่องของขวัญประจำวันอีกด้วย สามารถนะคะขับรถไปเก็บตามภายใน map ได้ซึ่ง map เนี่ยเขาอัปเดตมาซึ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ ซึ่งมีโอกาสให้น้องๆเนี่ยสามารถเก็บของขวัญได้เยอะมากๆนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่มีรถพี่แป้งแนะนำว่าให้น้องไปคุยกับสุนัขจิ้งจอกตอนที่เราเกิดก่อนนะคะ ไปทำ quest กับเขาก่อนนะคะ แล้วเขาจะให้รถเรามานะคะ ซึ่งทำไม่ยากค่ะแป๊บเดียวกระโดดสักสี่ทีก็ได้แล้วนะคะ ซึ่งเขาจะให้เราไปเก็บอะไรออร่าม่วงๆแถวๆนั้นนั่นแหละค่ะ และการส่งของขวัญให้น้องกดรูปกล่องของขวัญด้านล่างน้องๆจะเห็นว่าตอนนี้เราเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะคะ อันบนส่วนอันล่างนี่คือการที่เพื่อนเนี่ยส่งมาให้เรานั่นเอง การที่เราได้ของขวัญเราจะต้องส่งให้คนอื่นด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ส่งให้กับเพื่อนตัวเองนะคะ เพราะเพื่อนเนี่ยจะได้ส่งให้กับเรา สมมติน้องไปส่งให้คนอื่นที่อยู่ในเซิร์ฟแล้วเราส่งไปแล้วมันไม่ส่งกลับมาเนี่ยเราก็เหมือนเราเสียกล่องของขวัญไปฟรีๆแต่เราก็ได้ point นะคะ แต่เขาไม่ให้เรากลับมาไง สมมติถ้าคนอื่นอ่ะให้เรากลับมาเราก็จะยังได้ point ด้วยนะคะ แต่ฟังก่อนนะคะน้องๆค่ะน้องๆกดส่งรัวๆให้คนอื่นเนี่ยมันจะมีขีดจำกัดนะคะ แล้วมันจะส่งไม่ได้อีกเลย อย่างวันนี้พี่แป้งตอนแรกเนี่ยส่งได้แค่ประมาณร้อยกล่องเท่านั้นแล้วก็อีกนานเลยค่ะกว่าจะส่งได้อีก นั่นหมายความว่ามันจะมีขีดจำกัดนะคะ แนะนำว่าให้น้องเนี่ยรอสักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแล้วลองเข้ามากดใหม่ดูว่ากดได้ไหมนะคะหรือลองเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆดูนะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีขีดจำกัดนะคะ แต่น้องๆก็ฟังไว้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามเพราะพี่อาจจะไม่ได้ตอบไง หากมีคนนะคะส่งของให้เราน้องๆกดอันที่สองนะคะ กล่องของขวัญที่คนอื่นเขาส่งมาให้เราก็จะเข้าตัวเราเหมือนกัน ก็จะนับเป็น point อีกเหมือนกันค่ะ ง่ายๆก็คือเราส่งของขวัญให้คนอื่น คนอื่นส่งให้เรานับเป็น point หมดค่ะ แนะนำว่าก็ไปเก็บกล่องของขวัญเยอะๆนะคะ เพื่อส่งให้คนอื่นแล้วก็ให้คนอื่นส่งมาให้เรา ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่ไม่เคยทำแบบนี้เลยอาจจะฟังดูงงๆนะคะ แต่ถ้าคนที่เคยทำแล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องเล่นยังไงเนอะวิธีการนี้เพราะครั้งที่แล้วก็สอนไปแล้วเหมือนกันถ้าน้องๆนะคะต้องการเช็คว่าตัวเองเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วกลับมาเช็คที่เดิมได้นะคะหากครบถึง หนึ่งพัน แล้วก็กดเคลมรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ